ต่อเลยนะครับผมมาดูเลเวลนี้ครับโอ้โหมีทั้งเหลือง ทั้งแดงทั้งน้ำเงินทั้งม่วงโอ้โหหลายสีมากๆนะครับ ประดับกันระยิบระยับกันเลยทีเดียว นะครับ คือผมก็ไม่ได้สันทัดเรื่องศิลปะอะไรหรือการออกแบบตกแต่งอะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่เป็นว่าถ้าได้มาดูแล้วได้มาเห็นกับตาเนี่ย ได้มาเห็นกับตาเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหจะประทับใจแล้วจะตาตึงแล้วก็ต้องชื่นชอบแล้วต้องแบบต้องลองว้าวแน่ๆ นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมลองแวะมาเยี่ยมเยียนสักนิดครับอุดหนุนเขาสักนิด ให้กำลังใจ กันสักนิดเขาลงทุนลงแรงกันมาขนาดนี้นะครับเราจะไม่สนับสนุนเราจะไม่อุดหนุนกันได้ยังไงครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับ <coughs> โอ้สุดๆจริงๆครับ หัวใจหลายดวงมากๆนะครับ โอ้แล้วก็ ม้วนโอ้โห นะครับสุดยอดไปเลย นะครับ ยิ่งถือนานๆแล้วชักเกร็งนะครับตอนนี้ โอ้โห แต่สวยจริงๆนะ สวยจริงครับสวยจริงครับ โอ้โหเหมือนฟ้าผ่าฟ้าแลบโอ้โห โอเคครับผมเริ่มน่าจะวนครบรอบแล้วเนอะนะภายใน2 นาทีเสร็จนะครับโอเคครับ